ขุมแรกนี่คือเป็นขุมปกติขุมธรรมดานะครับ และขุมที่ 2 คือขุมเผ็ดปกตินะครับทุกคน และขุมที่ 3 นี่คือเผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดเลยคือขุมนรกแตก ขุมแรกไปครับ เส้นหมี่ มันจะเผ็ดขนาดไหนขุมที่2ไป รสชาติดีครับทุกคน แค่ไม่ต้องปรุงอ่ะถ้าเอาจริงเผ็ดเลเวลนี้กำลังดี ยิ่งช่วงนี้นะครับคนละครึ่งทุกคนอย่างเด็ดเลยล่ะดูไปครับนรกขุมที่3จะเด็ดขนาดไหนจะเผ็ดขนาดไหนไปครับ นี่เลย มันต้องอย่างนี้นะทุกคน ทุกคนครับ รอบนี้เรามากับชุดหม้อไฟเลยทีเนี้ย ชุดหม้อไฟในราคา 199 บาทนะครับทุกคน หม้อนี้ได้เนื้อมาด้วย ชุด 199 นี่คือเนี่ยได้เนื้อโคขุนมาด้วย ชุดนี้คือลวกจิ้มจี๊ดโคขุนนะครับทุกคน ขายในราคา 99 บาท ไปครับทุกคน เขายำมาดีอ่ะเขาจะใส่ถั่วป่นลงมาด้วยนะทุกคน เป็นเนื้อนิ่มๆหนึบๆกึ่งหนึบๆนิดๆนะ มาชิมน้ำจิ้มแจ่วเขาเป็นไง ไปครับทุกคนชิมครับ กูจะพูดถึงหม้อนี้คุ้มนะ199อ่ะ ได้เส้นด้วยอ่ะ กับอย่างนี้จะหั่นมาแล้วลวกไว้นะครับ หน้าหม้อเลย อันนี้เขาเด็ดอยู่แล้วอ่ะ ต้องกินกับนี่ จิ้มอย่างนี้ ไปครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนรกแตกนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรอยุธยาสาขาบางแสน พิกัดร้านนะครับ ถ้าเราวิ่งลงมาจากถนนข้าวหลามนี่ก็คือวิ่งตรงลงมาเลย ร้านจะอยู่ซ้ายมือติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับ สตาร์ทชามแรก 15 บาทนะครับ ชามใหญ่ 50 พิเศษ 60 นะครับ ถ้ากลับบ้านคือ 50 บาท ถ้าบวกเนื้อนี่คือเพิ่ม 10 บาท ก็คือจะมีหมูและเนื้อนะครับ แยกหม้อเรียบร้อยเลย แยกหม้อชัดเจน แต่ยังไม่ถึงกับเป็นฮาลาลนะครับทุกคน แล้วก็มีเซตใหม่ด้วย เป็นเซตหม้อไฟ เซตหม้อไฟนรกแตกนี่ก็คือจะขายในราคา 199 บาทนะครับ จะสามารถเลือกได้ว่าเป็นหมูคุโรบุตะ หรือว่าจะเป็นเนื้อโคขุนเลย หรือว่าจะ mix match ผสมได้นะครับ สามารถเลือกเส้นได้ 3 เส้น ก๋วยเตี๋ยวนรกแตกร้านนี้นะครับ รับคนละครึ่งด้วยนะ คนละครึ่งพัดเนี่ยก็คือทางร้านรับด้วย ก๋วยเตี๋ยวนรกแตกนี่ก็คือมีความเผ็ด 3 ระดับนะ จะมีขุมนรกให้ 3 ขุมเลย ขุมแรกนี่คือเป็นขุมปกติขุมธรรมดานะครับ และขุมที่ 2 คือขุมเผ็ดปกตินะครับทุกคน และขุมที่ 3 นี่คือเผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดเลยคือขุมนรกแตก นรกจะแตกขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเรามาดูในคลิปกันดีกว่าแล้วทางร้านนะครับบริการผักฟรีน้ำแข็งฟรีนะครับถ้าผักทานไม่หมดปรับ10 บาทนะครับและจะมีของท็อปปิ้งด้วยเป็นเกี๊ยวกรอบนี่ขายในราคาถ้วยละ10 บาทแล้วก็จะมีกากหมูนะครับขายในราคาถ้วยละ20 บาทถ้าจอดรถด้านหน้าเต็มนะครับจอดรถด้านหลังได้ด้วยนะถ้าสมมุติว่าเรามากินก๋วยเตี๋ยว1ชามนะทุกคนชามละ15 บาทนี่คือจ่ายคนละครึ่งก็เหลือแค่7.50 บาทอ่ะถ้ากิน2ชาม30 บาทจ่ายแค่15 บาทกลับบ้านได้เลยนะถูกมากๆนะเดี๋ยวเราไปดูดีก่อนครับว่าเราจะสั่งอะไรมากินวันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่ากลิ่นก๋วยเตี๋ยวนี่โชยมาเลยไปครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเราจะสั่งอะไรมากิน ไป มาครับทุกคนผมจะมาชิมเมนูแรกเลยก็คือเส้นหมี่นะนรกขุมแรกนะครับนรกขุมแบบปกตินี่นะเส้นหมี่ ปริมาณ15 บาทคือก็นี่แหละคำใหญ่ๆเลยแหละแล้วก็ได้หมูชิ้นมาอย่างนี้ นี่หมูชิ้นมีตับด้วยเดี๋ยวมาลองชิมดูดีกว่าเฮ้ยผมไม่ได้สั่งระบุนะว่าเป็นเนื้อหรือเป็นหมูน้องเขามาให้เป็นเนื้อเป็นหมูเนี่ยไปชิมก่อนดีกว่า รสชาติอร่อยเลยเขาปรุงมาดีเลยนะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะ ถ้าบางคนแบบชอบหวานอ่ะก็ใส่หวานเพิ่มอีกอร่อยอ่ะรสชาติดีครับรสชาติดีเลย อร่อยเลยไม่เผ็ดมากหรอกเด็กกินได้อ่ะแต่ถามว่าถ้าเด็กมาน่ะก็สั่งแบบไม่ต้องใส่พริกก็ได้ครับ อาจจะเผ็ดอ่ะ สำหรับเด็กนะแต่สำหรับผมนี่คือชิวๆเลยขุมแรกไปครับเส้นหมี่ มันอร่อยนะ อร่อยครับอร่อยลูกชิ้นไปครับ อร่อยอ่ะถ้วยแรกนี่น่าจะเป็นหมูเพราะมีตับอ่ะมีตับหมูอ่ะสำหรับผมไม่เผ็ดนะขุมแรกไม่เผ็ด น้ำซุปเขาเนี่ยจะปรุงมาแบบเปรี้ยวๆนิดๆนะครับถ้าบางคนชอบแบบยังไงล่ะ ถ้าบางคนชอบรสหวานนิดเติมได้เลยน้ำตาล มาชามที่2นะครับเป็นเส้นบะหมี่ผม request ขอเป็นบะหมี่นะครับนรกขุมที่2เดี๋ยวชิมเส้นกันเลยมันจะเผ็ดขนาดไหนขุมที่2ไป เส้นบะหมี่เหนียวแต่นี้ทำไมรู้สึกว่าหวานขึ้นอ่ะหรือเราซดหลายคำแล้วไปครับ หูอร่อยอร่อยเลยรสชาติดีครับทุกคน แค่ไม่ต้องปรุงอ่ะ ก็อย่างที่บอกอะสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องปรุงนะ เขาจะปรุงมาเรียบร้อยแล้วไปครับ ตับมีความเด้งๆนะไม่คาวเลย อร่อยทำไมผมไม่ใช้ตะเกียบเนี่ยถ้วยมันเล็ก นิดเดียวเอง เลยไม่ใช้ตะเกียบกันทุกคน จานที่2ไปครับ ถ้าเอาจริงเผ็ดเลเวลนี้กำลังดีเลเวลที่2ขุมที่2นะครับ มา เลเวลที่3ผม request ไปเป็นเส้นเล็กคุกๆเขาๆ แล้วทางร้านนะครับก็จะมีแบบกากเจียวนะเป็นกากเจียวเนี่ย ถ้าเป็นกากเจียวเนี่ยในราคา20 บาท นี่เราจะเทลงไปเลยทุ่มๆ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 เลย ทางร้านจะมีพนักงานมาต้อนรับนะครับรับออเดอร์ตลอดเลยคนเข้าเยอะนะค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามายิ่งช่วงนี้นะครับคนละครึ่งทุกคนอย่างเด็ดเลยล่ะดูท่วมๆเลยทีนี้ไปครับนรกกลุ่มที่3 ผมเอาแคบหมูกากหมูมาเจือจางละขุมที่3จะเด็ดขนาดไหนจะเผ็ดขนาดไหนไปครับ ถ้าถามถึงความเผ็ดนะครับทุกคนไม่เผ็ดถึงขนาดนั้นนะ ไม่ถึงนรกอ่ะสำหรับผมนะ <laughs> สำหรับหลายๆคนอาจจะแบบเผ็ดมากอย่างเงี้ย มาลองซดใส่กับกากหมูก่อนดีกว่า นี่เลยมันต้องอย่างนี้นะทุกคนกากหมูต้องอย่างนี้มันเข้ากับน้ำตกอ่ะมันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเรืออ่ะอร่อย ใส่กับกากหมูแคบหมูเนี่ยอร่อยมาก กากหมูก็ทำมาดีนะ มีผักให้ด้วยนะครับ คีบแล้วทานไม่หมดอ่ะปรับ10 บาทเราจะสั่งเมนูอะไรอีกนะเดี๋ยวชิมหม้อไฟด้วยนะ ชิมหม้อไฟกับลวกจิ้มด้วยดีกว่าเซตหม้อไฟของเขา199แล้วเขาจะมีลวกจิ้มด้วยเป็นเนื้อโคขุนนะครับลวกจิ้มแบบพรีเมียมอ่ะ ไม่ชิมไม่ได้ หมดแล้วแป๊บเดียว ทุกคนครับ รอบนี้เรามากับชุดหม้อไฟเลยทีเนี้ยชุดหม้อไฟในราคา199 บาทนะครับทุกคนแล้วก็จะได้เลือกเส้นมา3แบบ3เส้นอย่างเงี้ย แล้วเราจะเอาบะหมี่ก็ได้อย่างเดียวก็ได้หรือจะเอาเส้นเล็กก็ได้หรือจะเอาแต่เส้นหมี่ก็ได้ นี่เรามาลวกมาจุ่มอยู่ในหม้อนี้ หม้อนี้ได้เนื้อมาด้วย ได้เนื้อมาตั้งเยอะนะทุกคน หม้อนี้เป็นหม้อไฟชุด199นี่คือเนี่ยได้เนื้อโคขุนมาด้วยแล้วก็จะได้เนื้อเป็นเนื้อคุโรบุตะนะอันนี้คือชุดโคขุนจิ้มจี๊ดนะ โคขุนจิ้มจี๊ดแล้วก็เนื้อโคขุนจิ้มแจ่ว
ชุดนี้คือลวกจิ้มจี๊ดโคขุนนะครับทุกคนขายในราคา 99 บาท และนี่อีกชุดคือลวกจิ้มแจ่วโคขุนขายในราคา 99 บาทเช่นกัน
อันนี้คือลวกจิ้มจี๊ดโคขุนนะครับนี่ลวกจิ้มจี๊ดโคขุน เขาจะใส่มาอย่างนี้คล้ายๆเขาจะยำมาเรียบร้อยอ่ะ มาเดี๋ยวมาชิมดูดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ไปครับทุกคน เขายำมาดีอ่ะเขาจะใส่ถั่วป่นมาด้วยนะทุกคนเป็นเนื้อนิ่มๆหนึบๆกึ่งหนึบๆนิดๆนะ แต่ไม่ติดฟันนะ รสชาติอร่อยอ่ะ หอมอร่อยเลย มันก็ปรุงมาดีนะสูตรนี้นะเขาปรุงมาดีมาก ชุดนี้นะครับในราคา99 บาทอ่ะ มันดูแล้วแบบถั่วงอกอ่ะอร่อยอร่อยมาก เมนูนี้ถือว่าเด็ดเลยกรุบกรุบกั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 บกรุบกรุบเนาะ เขายำมาดี ทำมาดีครับ อร่อยถือว่าเด็ดเลย99 บาทแล้วก็เมนูอันนี้น่าจะเป็นลวกจิ้มแจ่วโคขุนนี่นะครับเป็นลวกจิ้มแจ่ว เซตนี้ก็ในราคา99 บาท นี่นะ น่ากิน จิ้มอย่างนี้เลยดูทุกคน นี่นะมาชิมน้ำจิ้มแจ่วเขาเป็นไง เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกอ่ะเป็นแจ่วมะขามเปียกรสชาติดีเนื้อโคขุนเนี่ยอร่อยครับทุกคนหั่นมาสไลด์มาบางๆอร่อยมาก น้ำจิ้มแจ่วรสชาติดีอ่ะอร่อยเขาจะโรยกระเทียมด้านบนด้วยนี่ มาจุ่ม นี่นะเนื้อ จุ่มแกว่งๆนิดๆอันนี้จะเป็นเนื้อโคขุนนะทุกคนเนื้อโคขุน ไฟร้อนๆแกว่งนิดๆอย่างนี้เลย ไปครับทุกคนชิมครับ อร่อยอ่ะ คุณชอบ เราสดได้ด้วยนะมีทั้งตับทั้งอะไรด้วยเนี่ยนี่อย่างนี้เลย น้ำซุปเขาจะปรุงมาเรียบร้อยนะครับเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรานี่แหละเขาจะปรุงมาเรียบร้อยเลยถ้าพูดถึงหม้อนี้คุ้มนะ199อ่ะได้เส้นด้วยอ่ะ กลับอย่างนี้เดี๋ยวมากินเนื้อเดี๋ยวไฟมันจะดับก่อนทุกคน อันนี้จะเป็นเนื้อหมูคุโรบุตะ แกว่งๆนะครับนี่แกว่งๆอย่างนี้ นี่เลยเขาจะมีเซตผักมาให้ด้วยนะครับเป็นผักบุ้งเขาจะลวกมาไว้ให้เรียบร้อยเลยเซตในหม้อนี้ถ้าพูดถึงนะมา2 คน 3 คนอ่ะเซตนี้เนี่ยอิ่มเลย199อ่ะ อร่อยอ่ะต่ายแทนว่าอร่อยมากอร่อยจริงเดี๋ยวขอชิมลูกชิ้นก่อนเอาตัวนี้ลงไปลวกไว้กันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวน้ำมันยังไม่ร้อนไงใช่ไหม หม้อไฟเราลงลวกไว้อย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะกินแบบเม็ดเล่เม็ดเล่กันไปเลยเราอ่ะนี่ แล้วเราจะคนเลยหมูเนื้อปนเลยนะฮะทุกคน อย่างนี้แหละอร่อยดี เนื้อเขานี่แบบหอมมากเลยอ่ะเนื้อคุโรโบตะเนี่ยโอ้โหอร่อยมาแบบกินหนักเลยวันนี้ อยากจะกินอยากจะกิน ทีนี้เอาเส้นลงไหมหรืออะไรลงไม่เอาลงมันสามารถแยกถ้วยได้ด้วยไงนะเดี๋ยวเรามาชิมลูกชิ้นครับมาทุกคนลูกชิ้นทีนี้อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อไปครับ ของแท้ผมบอกเลยอร่อยมากมันไม่รู้จะพูดใช้คำไหนอ่ะ เนี่ยนะครับ ไปครับทุกคน ไปครับ ถ้าเรากินมันต้องกินอย่างเงี้ยน้ำซุปก็จะมีความกลมกล่อมในตัวแล้วอ่ะแต่ถ้าเราอยากปรุงเพิ่มก็ได้นะครับทุกคนได้หมดเลยอุ้ยแต่เนื้อหมูกับเนื้อวัวนี่แบบแยกไม่ออกเลยอ่ะมันอร่อยทั้งคู่ไปครับ เส้นนี่แทบไม่ต้องใช้อ่ะมันเยอะบอกได้เลยว่าอร่อยเนี่ยเนื้อเขาอ่ะจะหั่นมาแล้วลวกไว้นะครับหน้าหม้อเลย ใช้คำว่าเด็ดเกือบทุกเมนูเลยเดี๋ยวเรามาชิมหมูสเต๊ะดีกว่านี่ใส่กับอาจารย์นวลๆเลย น้ำจิ้มเขานี่ก็จะเป็นแบบข้นๆกับขักเลยนะ อย่างนี้เราเคยกินนะของคุณแม่โอโอเนี่ยโอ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 อ่ะ อันนี้เขาเด็ดอยู่แล้วอ่ะ เขาน้ำจิ้มถั่วที่เด็ดมาก เราเคยกินอยู่แล้วไงอันนี้เราไม่รู้ราคาเลยนะหมูสะเต๊ะนี้คือในราคาชุดละ80 บาทนะครับทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10ไม้80 บาทถูกนะนี่มันต้องกินกับอะไรต้องกินกับนี่ ตัดเลี่ยนไงโอ้ยผมชิมมาเนี่ย ยังไม่มีอันไหนไม่อร่อยชิมมันไหนอะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับทุกคนลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นหมูอันนี้ไม้ละ10 บาท ดู นี่จิ้มอย่างนี้ ไปครับ น้ำจิ้มเขาทำดีอ่ะเป็นน้ำจิ้มแจ่วตัวเดียวกับนี่เลยตัวเดียวกันเลย โอ้อร่อยอร่อยเด็ดหรือว่าทำมาดีโอเคเลยผมขอกินยาวๆก่อน ตบตูดด้วยของหวานครับทุกคนนี่ลอดช่องเขาทำเป็นเซตมาอย่างนี้เลยนะเห็นไหมน่ารักดีนะ ลอดช่องวัดเจดด้วยนะนี่ลอดช่องไทย ในราคา40 บาทนะครับ ลอดช่องวัดเจดนะครับร้านนี้เขาโหสรรหาแต่ละอย่างนี่ก็คือเอาร้านดังๆมาดังนั้น เทลงไป แล้วเราก็ไปตักน้ำแข็งนะครับมาเติมเอา นี่ กินลอดช่องนี้ก็ต้องกินแบบหวานๆนิดๆแช่ไว้นิดนึงก่อนนะน้ำแข็งละลายก่อนมานี่เฉาก๊วยเฉาก๊วยในราคา25 บาท กินข้าวแล้วไม่กินหวานสันดานไพ่ <laughs> โบราณเพิ่นว่าไว้ครับ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่ <laughs> โอ้ อร่อยอร่อยเลย กูตัดเลี่ยนได้อย่างดีนี่ลอดช่อง ไปครับ อร่อยตาย หอมมาก มันหอมกะทิ เข้มข้นมัน ตอนแรกผมแปลกใจนะว่าทำไมเอ้ยนี่เหรอ40 บาททำไมแพงจังอ่ะ อันนี้พูดตรงๆนะตัวลอดช่องเขาเนี่ยอย่างดีเลยนะ ไม่แปลกใจเลยทำไมขายแพงในราคา40 บาททุกคนอุ้ยอร่อยจริง อร่อยอ่ะ อร่อยมาก มากันเยอะๆนะครับที่ถนน ข้าวหลามทางลงบางแสน ร้านก๋วยเตี๋ยวนรกแตกเป็นอีกร้านหนึ่งร้านเด็ดเลย มีเลือกความเผ็ดนะครับหลายขุมเลยจากเผ็ดธรรมดาปกตินะครับ แบบซอฟต์ๆปกติแล้วก็ขุมผิดปกติแล้วก็มาขุมนรกแตก นี่คือสูตรของเขาเองเลยสูตรคิดค้นเองก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอยุธยาแต่มาทำเป็นแบบนรกแตกเพิ่มความเผ็ดเพิ่มเลเวลและมีหลายเมนูให้เราเลือกสรร ไปครับเจอกัน EP หน้าเราจะลง street food ที่ไหนไปรีวิวอาหารที่ไหนเจอกัน EP หน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนอ่ะบ๊ายบาย อร่อยมากเด็ด อู้ลอดช่องเนี่ยคือเด็ดมาก เด็ดจริงๆ ทุกอย่างในร้านคือเด็ดอ่ะ